สภาผู้แทนราษฎรประเทศไทยมีคณะกรรมาธิการรวมทั้งสิ้น
สามสิบห้า
สามสิบห้า คณะ
ค่ะ
พรรคการเมืองไหนจะได้ตำแหน่งประธานกรรมาธิการกี่คณะ ไม่ยาก
ดูจากตรงไหนคะจำนวนสส
ดูจากจำนวนสสของแต่ละพรรคไม่ยาก
แล้วมาหารเฉลี่ย
คำนวณได้
ค่ะ
แต่ไอ้ที่ยากก็คือ พรรคไหนจะได้ประธานกรรมาธิการคณะไหนไอ้ที่จะฆ่ากันตายมันก็ตรงนี้นี่แหละ
คณะไหน เนี่ยแหละค่ะคุยกันมาสามยก
เพราะกรรมาธิการแต่ละคณะ
ก็อยากได้กรรมาธิการดีๆ
เพราะกรรมาธิการแต่ละคณะ มันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
อะไรไม่เท่ากัน
ศักดิ์และสีไม่เท่ากันหรอหรือไง
รังสีอำมหิต
<laughs> ความร้อนแรงของการใช้เครื่องมือกรรมาธิการอืม
รังสีอำมหิตมันไม่เท่ากัน รังสีอำมหิตของแต่ละกรรมาธิการมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
ไปดูพรรคก้าวไกลกันสักนิดหนึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งมี
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสส
ใช่ค่ะ
จะได้ กี่คณะไม่ยาก คำนวณตามสูตร
แล้วดูจากเศษใครได้เศษมากสุดก็ได้ไป
คำนวณตามสูตร ก้าวไกลก็จะได้ประธานสิบเอ็ดคณะด้วยกัน
ใช่สิบเอ็ดคณะแต่มีคณะหนึ่งเขาไปแบ่งกับรวมไทยสร้างชาติอืม
จากสามสิบห้าคณะด้วยกัน
มีการแบ่งครึ่งกันด้วยนะคนละสองปีอืม
ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลยนะครั้งแรกพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เขาก็ประกาศในฐานะที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งเขาก็กึ่งกึ่งยื่นคำขาดนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ยื่นคำขาดว่า พรรคก้าวไกลจะต้องได้สี่คณะกรรมาธิการเดิมที่
ต้องได้กรรมาธิการไหน
พรรคก้าวไกลเคยทำหน้าที่ประธาน
ค่ะ
และต้องได้อีกสองคณะกรรมาธิการที่
ตรวจสอบ
มีอำนาจในการตรวจสอบรัฐบาล
ใช่ขอทำหน้าที่ตรวจสอบอืม
ไปดูนะครับสี่เดิมกับสองใหม่สองตรวจสอบประกอบด้วยกรรมาธิการคณะไหนเอาเพจขึ้นเลยนะฮะ
กรรมาธิการแรงงานคณะแรกนะคะ
เอาเพจขึ้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ อ๋อ มีปัญหา
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจยังไงนะ
อ๋อกราฟิกมีปัญหากราฟิกมีปัญหายังขึ้นไม่ได้
มันยังคิดไม่ได้ใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยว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 
อืม กราฟิกแรกไม่ได้แต่เล่นกราฟิกที่สองได้อืม
กราฟิกที่สอง
อืม ค่ะ ได้คณะไหนบ้างใช่ไหมอืม
ประเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะงงเขาเขาจะตามไม่ทัน
ก็จะงงไงถ้าเล่นไม่ครบอืม
อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าฉะนั้นก็พากปากไปก็แล้วกันใช้จินตนาการใช้สมาธิในการเสพรายการเจาะลึกทั่วไทยสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ พักปะไป
ครั้งแรกนะคำขาดจากพรรคก้าวไกลนะ
ค่ะ
ในสิบเอ็ดคณะที่เขาจะได้นะเขาบอกว่าเขาจะต้องได้สี่กรรมาธิการเดิมที่เขาเคยทำหน้าที่ประธาน
ใช่
ประกอบด้วยกรรมาธิการแรงงาน
ค่ะ
กรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
กรรมาธิการพัฒนาการเมือง
อืม
และกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจจะเป็นสี่กรรมาธิการ
การการพัฒนาเศรษฐกิจ อืม ที่เขาอยากได้
เดิมที่เขาเคยเป็นประธานมาก่อน
เขาขอได้ไหมเขาขอนี้อืม
ย้ำอีกครั้ง กรรมาธิการแรงงานกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
อีกสองกรรมาธิการที่มีบทบาทในการตรวจสอบรัฐบาล ที่ ก้าวไกลเขายื่นคำขาดเขาบอกว่าเขาต้องได้
เด็ดขาดเลยยังไงต้องได้ก็คือ
อย่างไรก็ต้องได้เขาจะเอาอะ
อืม ค่ะ
เขาใช้สิทธิ์ความเป็นพรรคอันดับหนึ่งอะประกอบด้วย
กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบกับกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ
ตั้งข้อสังเกตไหม
ค่ะ
กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตย่อๆก็คือกรรมาธิการปปช
กรรมาธิการปปช
ชุดที่คุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเคยเป็นประธาน
ค่ะ
ทำไมอยากได้กรรมาธิการคณะนี้ก็เพราะว่ากรรม กรรมาธิการคณะนี้จะมีบทบาทมีอำนาจมีหน้าที่ในการเข้าไปส่องกล้อง มอง
ตรวจสอบ
ฝ่ายรัฐบาลนี่แหละ
ใช่ใครมาร้องมาอะไรตรวจสอบเรียกมาสอบเรียกมาถามได้หมดอืม
ถูกต้องถูกต้อง
ทุกการบริหารงาน
อีกหนึ่งกรรมาธิการที่อยากได้มากๆก็คือศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณพูดกันง่ายๆ
ก็ได้นี่ อืม
พูดกันง่ายๆนะไอ้กรรมาธิการคณะเนี่ยมันมีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการไป จิกกัด เจาะลึกเกาะติด
การใช้จ่ายงบ
การใช้จ่ายงบประมาณ
แต่ละกระทรวง
เป็นกรรมาธิการคณะที่ข้าราชการก็กลัว ผู้ประกอบการที่หากินกับภาครัฐก็กลัวกลัว
ก็กลัวกลัว
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่สุดท้ายจริงๆนะเมื่อวานเขาก็จบกันจนได้นะ
<laughs> ค่ะ จบได้เรียบร้อยนะไม่ต้องมีอะไรกันนะคะเป็นยกที่สามเมื่อวานที่คุยกันจบเรียบร้อยแล้วสามสิบห้าชุดค่ะอืม
เมื่อวานเขาก็จบกันจนได้นะ
ใช่ค่ะเขาไม่ได้สมดังหวังอ่ะอยากจะได้สี่ก็ได้มาแค่สามอยากจะได้สองตรวจสอบก็มาได้แค่หนึ่งอ่ะก็ต้องทำใจอ่ะ
อ่ะเขาได้อะไรบ้างอ่ะเขาได้อะไรบ้างเมื่อวาน
อืม ค่ะ ที่ได้นะคะแน่นอนเลยนะคะการมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณอันนี้บอกไฟบังคับต้องได้ใช่ไหมคะ
สังเกตไหมครับกรรมาธิการปปช
ไม่ได้
พรรคเพื่อไทยเขาไม่ให้พรรคเพื่อไทยเขาเก็บไว้เอง
ไม่ได้ไง
ก็มีคนแซวพรรคเพื่อไทยคุณเก็บกรรมาธิการปปช
แล้วจะตรวจสอบไง
แล้วใครจะทำหน้าที่ตรวจสอบคุณ
เออ
เพราะคุณเป็นรัฐบาล
เออ
แต่โอเคนะ ก้าวไกลได้กรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณก็เกาะติดจิกกัดการใช้งบประมาณของหน่วยงานรัฐก็โอเค
ได้ แต่ไม่ได้การมาธิการปปชเท่านั้น
เป็นอีกหนึ่งกรรมาธิการที่ข้าราชการและคนที่หากินกับภาครัฐกลัวนะ
กลัวมากแล้วเจอก้าวไกลตรวจสอบนะรับรอง
อ่ะคณะที่สอง
คณะที่สองการมาธิการพัฒนาการเมืองก็ได้สมดังใจ
อ่ะคณะที่สาม
นะคะ การมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจก็ได้สมดังใจ
คณะที่สี่
ส่วนอื่นๆมีการมาธิการสวัสดิการสังคมการมาธิการทหารการมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐและการมาธิการที่ดินนะคะการมาธิการการเกษตรและสหกรณ์การมาธิการการวิทยาศาสตร์การมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระและการมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคนี่คือสิบเอ็ดคณะที่ก้าวไกลได้ค่ะ แต่การมาธิการกิจการศาลในก้าวไกลบอกเขาจะแบ่งครึ่งคนละสองปีกับรวมไทยสร้างชาติอืม
คนละครึ่งใช่ไหม
แบ่งคนละครึ่งไงเป็นก่อนไงเป็นก่อนไงแล้วเด็กครึ่งปีก็แบ่งให้
คนละครึ่ง ฟังว่าเขาจะใช้วิธีสลับกันเป็นประธานกรรมาธิการคนละหนึ่งปี
เออขออืม
ปัญหาก็คือ
ใครเป็นก่อน
ใครเป็นก่อน
ก้าวไกลเขาบอกแล้วเขาขอเป็นก่อน
ก็ขอเป็นก่อน
ใช่ใช่เขาชัดเจน
ไม่มั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้สภาชุดนี้จะอยู่ได้กี่นานงั้นผมขอเป็นก่อน
<laughs> ขอเป็นก่อนแล้วกันใช่ก้าวไกลบอกเขาขอเป็นก่อนแบ่งครึ่งก็ขอเป็นก่อนสลับกันก็ขอเป็นก่อน
ก็มันดีเหมือนกันนะ
อืม
ก็มันดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลอง ลองประกบข้อมูลกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
สี่คณะกรรมาธิการเดิมที่เขายืนยันว่าเขาจะต้องได้
แรงงานเขาไม่ได้
แรงงานเขาไม่ได้ภูมิใจไทยไม่ปล่อยสาเหตุที่ไม่ปล่อยก็เพราะว่าภูมิใจไทยเขาคุมกระทรวงแรงงาน
ไม่ให้ อืม ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นเขาย่อมไม่ปล่อยประธานกรรมาธิการแรงงาน
ถูกต้อง
เพราะ
ใครจะปล่อยอ่ะ
กรรมาธิการแรงงานจะทำหน้าที่ส่องกล้องมองกระทรวงแรงงาน ถูกไหม
ถูกต้องที่สุด
เข้าใจได้ง่ายๆกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้
รู้สึกก็จะไม่ได้
ใช่
กรรมาธิการพัฒนาการเมือง
ได้ได้อันนี้ได้
อันนี้ได้ กรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะอันนี้ก็ได้ไง
อันนี้ก็ได้พัฒนาเศรษฐกิจโอเคได้
ได้ได้ ที่เขาต้องการก็ได้
สรุปสี่กรรมาธิการเดิมที่เคยได้หลุดไปแค่หนึ่งหลุดไปสอง
อืม ค่ะ
หลุดไปสองได้สอง
อืม
ถูกไหมได้สองส่วนกรรมาธิการที่มีบทบาทในการตรวจสอบรัฐบาลสองกรรมาธิการที่ต้องการจะได้ปรากฏว่าได้หนึ่ง
อ๋อ พี่ดนัยกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ด้วยเท่ากับว่าเขาได้สามเขาไม่ได้แค่แรงงานอย่างเดียวอืม
เอาขึ้นมาที่ดินได้ด้วย
ใช่ได้ด้วยนะคะอันดับเจ็ดได้ด้วยได้ด้วยคือได้สามไม่ได้แค่แรงงานอย่างเดียว
เอาได้ด้วยนะได้ด้วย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  อืม
ค่ะเท่านั้นเองนะคะที่ไม่สมดังหวัง
โอเคตามนี้ตามนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ค่ะ อืม
เมื่อวานมีโอกาสได้สนทนากับ ผู้ประกอบการ
ค่ะ
บางกลุ่ม
บางกลุ่มเหรอคะอืม
ถามกันจัง
ว่า
ใครได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการปปช
เออใครอ่ะ
ใครได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ
อืม
ผมก็ย้อนถามกลับ
ค่ะ
พี่
จะรู้ไปทำไม
พี่อยากรู้แค่สองคณะนี้เหรอ
เอ้าคณะอื่นไม่เกี่ยวเขานี่
พี่ไม่สนใจคณะอื่นบ้างเลยเหรอ
<laughs> พัฒนาการเมืองสนใจไหม <laughs> คนทำธุรกิจจะสนใจทำไม
ผู้ประกอบการกลุ่มนั้นหัวเราะ
<laughs> เออ
แล้วก็ย้อนถามกลับมาอีก
ว่า
หมาแก่แก้โง่เหรอ
<laughs>
ผมไม่สนใจหรอกใครจะได้เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ใครจะได้เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
ทหาร ทหารเงี้ย
ใครจะได้เป็นประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมกรรมาธิการทหารใครจะเป็น
เป็นไปเถอะ
เอากันให้เต็มที่
อืม
อยากรู้แค่ไอ้สองกรรมาธิการเท่านั้นเองเพราะเป็นสองกรรมาธิการที่มีรังสีอำมหิตอยู่ในตัว
มีผลไงมีผลมีผล มันมีผล
มันดีเหมือนกัน
อ่า
ฟังมาว่าฟังมาว่าฟังมาว่า ใครที่หากินกับภาครัฐเขาไม่ได้มองแค่ พรรคไหน ได้คณะไหนส่งใครมาเป็นประธานคณะนั้นเพียงแค่นั้นนะ
ค่ะ
เขาส่องกล้องมองลึกล้วงลึกถึงขนาด พรรคการเมืองพรรคนั้น จัดทีมงาน ทีมไหนเข้ามา back up เข้ามาทำงานในกรรมาธิการคณะนั้นยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ภูมิใจไทย
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อไทย
อ่ะเพื่อไทย
เพื่อไทยเขาได้กรรมาธิการป.ป.ช.
ใช่เขาส่งใครคะ
เขาไม่ไม่ได้สนใจเพียงแค่ว่าจะส่งใครมาเป็นประธานกรรมาธิการป.ป.ช.
แต่ทีม
เขาสนใจทีมใหญ่ๆ
เหรอ
ที่จะตามประธานเข้ามาทำงานอยู่ในคณะกรรมการป.ป.ช.
แล้วทีมไหนอ่ะ
ยังไม่ทราบไง
อ๋อเขาอยากรู้เขาอยากรู้ใช่ไหมอืม
ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจว่า ภายในพรรคเพื่อไทยเขาจะตกผลึกกันอย่างไร เช่นเดียวกัน กรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณกรรมาธิการที่ทำหน้าที่จิกกัดเกาะติดส่องกล้องมอง
คุณไหมไหม
การใช้งบ
อืม
การใช้งบประมาณ
ค่ะ
ได้งบไปแล้วคุณไปใช้จ่ายอย่างไรได้งบไปแล้วคุณไปประมูลอย่างไรได้งบไปแล้วคุณไปจัดซื้อจัดจ้างอย่างไร
ถูกต้องไหม อืม
อะไรประมาณนั้น ใช้งบประมาณที่ได้รับไปคุ้มค่ามีประสิทธิภาพหรือไม่ซึ่งเขากลัวกันเหลือเกินทั้งข้าราชการและคนที่หากินกับภาครัฐ
อืม น่าจะเป็นคุณไหมแม่เนี้ยอืม
ไม่แน่ใจไม่แน่
เออ
ไหมน่าจะเป็นกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจอืม ค่ะ
คณะนี้ทำหน้าที่เป็นมือตรวจสอบผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนอื่น
ติดตามงบประมาณ อืม
คราวนี้คราวนี้เขาไม่ได้สนใจเพียงแค่ว่า แล้วก้าวไกลจะส่งใครมาเป็นประธานกรรมาธิการคณะนี้นะ
แต่อยู่ว่าในองค์ในคณะที่จะมาร่วม
เขากำลังส่อง ล้วงลึกถึงขั้น ทีมที่จะเข้ามา back up การทำงานที่กรรมาธิการคณะนี้ด้วย
ชุดนี้อ๋อ
อืมชัดเจนไหม
อ่ะรอติดตามแล้วกันเดี๋ยวก็รู้กันละยี่สิบเจ็ดนี้อืมเขาต้องส่งชื่อกันแล้วก็เดี๋ยวก็คงรู้ในคณะจะมีใครเป็นรองเป็นอะไรต่างๆอีกทีหนึ่ง
โอเค ต้องส่งชื่อ